ลูกหลานของทุกคนทุกท่านก็คงจะถึงบ้านเจอคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณตาทวดกันแล้วใช่ไหมครับ นะคงจะกลับคืนสู่ภูมิลำเนากันไปเยอะเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศก็คงจะเป็นไปด้วยความคึกคักตลอดเส้นทางการเดินทางรถราก็หนาแน่นตามสมควรในปีนี้ เป็นปีที่สามแล้วครับคุณผู้ชมครับปีหกสาม หกสี่ หกห้า นะครับมาถึงปีนี้เนี่ยสามปีแล้วนะ สามปีที่เราไม่ได้สาดน้ำกันสนุกสนานถนนข้าวสารถนนข้าวเหนียวถนนข้าวเจ้า <laughs> แล้วแต่ถนนเส้นไหนๆที่เคยสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ นะครับนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันเนี่ย โควิดมันมาทีเดียวก็เรียกว่าวงแตกเลยครับคุณผู้ชมครับวงแตกไปคนละทิศคนละทางเลย บรรยากาศสีสันที่เราเคยเห็นแบบนี้เด็กหนุ่มเด็กสาวคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุนะครับลูกหลานมาเยี่ยมถึงบ้านเนี่ย บรรยากาศแบบนี้หายไป นะครับโควิดมันจัดการทุกประเทศทั่วโลกอย่างเสมอภาคและก็เท่าเทียม ปีนี้เราหวังว่ามันจะเป็นปีที่กลับมาเล่นน้ำสงกรานต์กันได้ฉีดน้ำกันได้อะไรกันได้บ้าง ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ ปีหกสามที่เราพบผู้ติดเชื้อนะครับคนแรกเมื่อประมาณวันที่แปดมกราคมหกสาม นะครับและหกสามทั้งปีนะ หกสามทั้งปีเนี่ยมีผู้ติดเชื้ออยู่ นะครับ ไม่กี่คนนะ นะครับไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำไปนะหกสามพอมาหกสี่นี่ลุกลามเลยครับ หกสี่เราก็ต่อสู้กับการแพร่ระบาด ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาเต็มๆเลยทั้งปี นะครับแล้วก็มาถึงปลายปีหกสี่เราก็คิดว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะครับเราก็พอจะควบคุมสถานการณ์มันได้ นะครับพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ปลายปีหกสี่ก็สูงขึ้น จากเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับมันมาช่วงปลายปีที่แล้วนะสายพันธุ์โอมิครอนพอสายพันธุ์นี้มาปั๊บเท่านั้นแหละครับ ไอ้ที่เราเคยเอาอยู่กับสายพันธุ์ จี สายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์เบต้าสายพันธุ์อื่นๆเราเอาอยู่ พอมาเป็นโอมิครอนมันติดเชื้อลุกลามไปทั่วโลกเนี่ยอย่างรวดเร็ว นะครับอย่างรวดเร็ว นะครับบัดนี้มาที่ตัวเลขร่วมห้าร้อยล้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับติดเชื้อกันทั้งโลกเนี่ยผู้เสียชีวิตกันก็จะเจ็ดล้านศพทั่วโลกแล้วนะครับเพราะเราก็มาเจอกับสถานการณ์โควิดในช่วงปลายปีที่แล้วมาจนกระทั่งถึงต้นปีนี้ นะครับมกรากุมภามีนาแล้วก็เดือนเมษาจนกระทั่งมาถึงสงกรานต์มันก็เลยทำให้บรรยากาศที่เก่าๆที่เราอยากจะเล่นน้ำอยากจะสาดน้ำกันก็กลับมาทำไม่ได้อีก ก็แต่ได้แต่รถ <laughs> ได้แต่รถได้แต่พรมนะรถประพรมนี่สามอย่างรถแล้วก็ประแล้วก็พรมแค่นี้เองทำได้แค่นี้ นะครับทำได้แค่นี้แต่อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้มีการปิดการเดินทางใช่ไหมปีหกสามนี่เราต้องล็อกดาวน์ปิดการเดินทางห้ามเดินทางเลยใช่ไหมหกสี่นี่หย่อนมานิดนึงหกห้าเราก็ให้เดินทางได้ นะครับไม่ได้ห้ามกัน แต่ว่าก็ยังขอร้องกับพี่น้องประชาชนอยู่ทางรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีทางกระทรวงสาธารณสุขบรรดาคุณหมอนายแพทย์ทั้งหลายพยาบงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายวันนี้ก็คงยกมือท่วมหัวขอร้องเถิดนะครับเบาๆกันหน่อยเบาๆกันหน่อยถ้ามันยังเล่นกันไม่บรรยะบรรยังหนักๆเนี่ยนะทั้งเมาแล้วเล่นอุบัติเหตุแล้วก็สงกรานต์แล้วก็ติดเชื้อโควิดด้วยกลายเป็นสองเด้งสองต่อคนที่ต้องทำงานหนักอยู่แล้วแล้วก็ต้องทำหนักงานหนักขึ้นไปอีกก็คือใครคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้น แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาที่อยู่ตามท้องถนนเกิดเหตุตูมตามโครมครามกันขึ้นมาปั๊บเนี่ยแทนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปแล้วก็ยกคนเจ็บดูคนเจ็บแล้วก็รีบปฐมพยาบาลที่เกิดเหตุส่งโรงพยาบาลได้เนี่ยนะครับสิ่งแรกพอมาเจอคนเจ็บนอนร้องอยู่ครวญครางขอความช่วยเหลือกันอยู่เนี่ยทุกคนต้องมีระยะห่างก่อนหาชุดมาใส่ซะก่อนป้องกันตัว นะครับเสร็จแล้วก็หา เอ ที เค มาแหย่จมูกซะก่อนนะครับว่านี่ที่เจ็บนอนเจ็บอยู่เนี้ย คร่ำครวญอยู่เนี้ยทั้งกลิ่นเหล้ากลิ่นเบียร์อะไรสารพัดเนี่ยร้องคร่ำครวญอยู่เนี้ยจากอุบัติเหตุรถชนเนี่ย มีโควิดอยู่หรือเปล่า ก็ต้องแหย่จมูกซะก่อน จนกระทั่งแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล นะครับและถ้าเกิดติดเชื้อโควิดขึ้นมาล่ะอ้าวก็ทีนี้ก็ยุ่งเลยยุ่งทั้งใครยุ่งทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธินะครับคนที่เจ็บทีนี้เผลอๆจะตายเอานะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันต้องรีรอใช่ไหมเพราะว่าไงก็เพราะว่ามันคุณมีเชื้ออยู่ในตัว นะครับกว่าจะช่วยได้เสร็จกว่าจะขึ้นรถกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลพอไปถึงเสร็จปั๊บหมอจะมากุลีกูจอมารับมาส่งแบบฉุกเฉินทันทีก็คงไม่ใช่นะครับก็คงต้องตั้งหลักกันหมดนะนะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเราอย่าได้ ไปเพิ่มงานให้กับหมอให้กับพยาบาลให้กับเจ้าหน้าที่ใครๆต่อไปอีกเลยปีนี้นะครับอันนี้เราเดินทางกลับมาถึงบ้านได้แล้วสงกรานต์กลับมาถึงที่แล้ว นะครับแล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยนะครับในระหว่างเนี้ยคืนนี้สิบสามผ่านมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยไล่ยาวกันไปถึงโน่นเลยถึงสิบเก้าเมษายนโน่นน่ะกว่าจะได้กลับกันมาเนี่ย ทำงานกันต่อเนี่ยเพราะงั้นในช่วงสิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่เดินทางบางคนนี่ไปไม่ถึงบ้านแล้วเสียชีวิตอุบัติเหตุแค่กลางทางแล้ว นะครับส่งโรงพยาบาลแล้วบางคนก็ไปศาลาวัดแล้วไปเผาแล้วด้วย นะครับถ้าว่าติดเชื้อเนี่ยนะ ที่รอดมาได้ก็กลับไปถึงบ้าน นะครับเพราะงั้นพอมาถึงบ้านแล้วปลอดภัยแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ปลอดเชื้อครับอ่าปลอดภัยจากจากการเดินทางมาถึงที่แล้วแต่อาจจะไม่ปลอดเชื้อเราอาจจะนำเชื้อมาจาก จากที่ไหนอะจากกรุงเทพจากจังหวัดอื่นที่เราไปทำงานมาแล้วก็กลับไปหาพี่น้องของเรา นะครับเราอาจจะมีเชื้อไปก็ได้ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าเตรียมตัวก่อนเดินทางนะเจ็ดวันแรกเนี่ยนะครับทำตัวให้สะอาดให้ปลอดโรคเสียก่อนนะครับตรวจวัดเชื้อตัวเองก่อนจะ ก่อนจะไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไปหาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับตรวจตัวเองเสียก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วผมยังบอกว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยก่อนเข้าบ้านปั๊บเนี่ย เอ ที เค อีกทีนึงเพื่อให้แน่ใจว่าเราไม่มีเชื้อและจะไป พาไปติดกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านของเราเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาสองปีนะ บางคนสามเลยนะบางคนมากกว่านั้นนะแต่อย่างน้อยๆที่สุดก็ในช่วงโควิดเนี่ยนะผมว่าสองปีอย่างผมนี่สองอ่ะ สองปีนี่จะปีที่สามอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องทำให้เราปลอดภัยนะครับไม่มีเชื้อแล้วก็ไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่วันนี้อยู่ที่บ้าน นะครับก็เจอกันแล้วก็ให้มีระยะห่าง นะครับไม่ต้องรักกันมากรักกันก็ให้มีระยะห่างตอนนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารักมากที่สุดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะงั้นในวันนี้วันที่สิบสามก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับลูกหลานมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ การกินอาหารที่บ้านเนี่ย คือธรรมชาติเลย ธรรมชาติของของคนเราเวลาไป กลับไปบ้านไปพบญาติพี่น้องเนี่ยนะ ไอเราไปพบญาติไปพบพ่อแม่พี่น้องของเราในบ้านของเราเนี่ยนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าพอเรากลับไปเรามีเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับพอรู้ว่าโอ้ยนนมาจากโน่นมาจากนี้ก็ต้องมาเจอกันพอเจอกันทำไงปั๊บก็ต้องสั่งละร้านขายของชำมาทั้งกลมทั้งแบนมาเลยครับโซดามาเลยน้ำมาเลยครับนั่งล้อมวงกันไอ้ตอนแรกก็ห่างกันใช้แก้วคนละใบนั่งไปนั่งไปนานไปแก้วก็เหลือใบเดียวนะครับกินกันเปิดหน้าเปิดจมูกทีนี้แหละครับไปยาวเลยครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เขาห่วงที่สุด นะครับห่วงที่สุดสงกรานต์ปีนี้เราต้องเป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัย ไม่เมาไม่ดื่มไม่ขับนะครับกลับถึงบ้านให้ปลอดภัย นะครับแล้วก็ปลอดโรคปลอดโรคก็คือว่าเราต้องไม่เอาเชื้อไปแพร่ให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรา